สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมในช่องอาร์ตี้การชนกและผมอาร์ตี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปเขาเรียกว่าอะไร เปิดช่อง คือช่องอะลง short ลง reel อะไรอย่างนี้มานานแล้วนะ แต่ว่าอยากให้เห็นอีกมุมหนึ่งว่าแบบ เอ้ย เราอะไลฟ์สไตล์ยังไง เราชอบอะไร เราไปเที่ยวที่ไหนยังไง ช่วงต้นธันวาที่ผ่านมาครับ เราได้มีโอกาสไปเที่ยวงาน festival ชื่อว่า p o k e s t e r เป็นงานของพี่ลิตช่องโกโกโกจัดมาเฮียทูไนท์
แล้วไงคนเยอะไปเนี่ย
วันนี้จะเป็นคนน้อยๆ เพราะว่าเขาลางานกันมาไม่ได้เขาจะตามมา
อ๋อ
3-4 ทุ่ม
พรุ่งนี้คนเยอะ
พรุ่งนี้ก็คือคนน้อยเท่านี้แหละ เพราะว่าคนใหญ่เขาก็จะลางานแล้วเขาก็มากันไม่ได้
โอเค
วันอาทิตย์เนี่ยก็คนน้อยๆแหละ เพราะว่าเขาจะลางานเขาจะมากันไม่ได้
มี ต้องมีคนมาอยู่แล้ว
หยอกหยอกหยอกประมาณ 3-4 ทุ่มคนน่าจะเยอะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้คนเยอะมาก แล้วก็วันอาทิตย์รองลงมา พรุ่งนี้คนจะเยอะสุด
เขาเคลมเลยนะว่ามันเป็นงานสำหรับคนรักดนตรี ใช่ ซึ่งจริงๆผมอ่ะก็เป็นคนฟังดนตรีแบบ mass mass อะบ้านๆ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็น มนุษย์ support ถ้าเกิดเพื่อนจัดงานแล้วมันเป็นงานสำคัญของเพื่อน ผมก็อยากไป support อยากไปเที่ยวอยากไปเห็น
แต่มึงไม่อยู่นี่
ไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยดี ได้ซีนเหงา
ไปลงเล
โอ้ มึงไปเถอะ มึงไม่รู้หรอกว่าจริงๆซีนดนตรีนี่มันต้องอย่างนี้ ไม่อยากว่างานคนอื่นนะครับ แต่งานผมมันคือของจริงไง หยอกหยอกไปตัดลงไปนะเหี้ยเขาด่าเกลียดเอา
แล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวก็อยากพาน้องชายเนี่ย น้องชายที่ไม่ค่อยได้เที่ยวงาน festival ไม่ได้ค่อยได้เที่ยวงานคอนเสิร์ต ไปเที่ยวงานด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นโอกาส
สวัสดีครับจูครับผม ไม่อยากไปว่ะแบบมันคอนเสิร์ตอะแล้วแบบคนมันเยอะไงไม่อยากแออัดด้วยอะไรเงี้ยเออก็ไม่อยากไป
ก็เนี่ยนัดกับน้องชายแม่งก็เล่นผมเลย คือผมอะใจมันก็มันจะเป็นคลิปแรกของช่องอาร์ตี้การชนกเลยเนาะที่เป็นคลิปยาว ใจเราก็ค่อนข้างอยากไปทำคลิปแบบ กูเซียนแล้วกูจริงจังแล้วกูอยากทำมากอะแต่ว่าน้องชายกูล่อตื่นบ่ายสองอะไอ้มันอาจจะตื่นเร็วแล้วแหละแม่งทำธุระอะไรไม่รู้กว่าแม่งจะมาบ่ายสองแล้วผมหัวร้อนอะแบบ เชี่ยอะไรวะ ทะเลาะกันอะทะเลาะกันแบบ ขับรถเป็นชั่วโมงอะ พูดเรื่องไอ้เหี้ยมาสายเรื่องอะไรเงี้ย
ที่บ้านก็เลี้ยงแมวไงอะไรเงี้ยก็เราก็ต้องดูแลแมวก่อนออกจากบ้านอะไรเงี้ยเราไม่อยู่ต้อง สามวันอะเออเราก็ต้องแบบ ดูแลแมวก่อนออกไปข้างนอกช่วงเช้าเราก็เลยช้าอะไรเงี้ย
จากกรุงเทพไปถึงด่านช้างเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงกว่าก็ไม่ไกลไปถึงช่วงเย็นๆก่อนค่ำก็อากาศดีแสงดีแล้วก็เข้าโรงแรมมันก่อนแล้วก็ไปที่งานก็พระอาทิตย์ตกแหละ
สวัสดีครับ พวกเรา ผมอาร์ตี้การชนกครับ อันนี้ถือเป็นครั้งแรกนะ ผมมองว่าผมเมื่อย <laughs> ผมเดินไกลอ่ะมันแบบแต่ว่าผมก็เข้าใจเขาแหละเขาแบบอยากให้แยกเป็นโซนๆไงอย่างร้านอาหารกับเวทีเงี้ยมันก็ไกลๆอะไรเงี้ย
เข้าไปก็หาของกิน มีของกินขายที่เป็นแบบร้านเพื่อนๆพวกกัน ก็กินอะไรไปหมาล่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในงานโปเกเตอร์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
กินกันเสร็จก็ไปฟังดนตรี
ตอนแรกที่ไปมันเหมือนจะไม่สนุกแต่พอมันมีวงแบบเพลงเริ่มแบบสัดๆแล้วเพลงแบบกีตาร์แบบแสบๆเลยอ่ะแบบมันเล่นอ่ะแบบมาเงี้ยมันก็มันอยู่นะ
คืองานดนตรีมันก็ไม่ได้งานใหญ่โตอะไรมาก บรรยากาศจะมืดๆ ตอนแรกผมคิดว่าความมืดๆอะแม่งจะเป็นอะไรที่แบบไม่ดีอะแต่พอบรรยากาศเริ่มมาทุกคนมันเริ่มเมาเว้ยเชี่ยไอความมืดๆแม่งเซ็กซี่ บางทีแม่งเพราะมันมืดนะเว้ยมันเลยสนุก
เพลงอ่ะเขาไม่ได้ใช้กีตาร์อย่างเดียวเขาเอาเหมือนไวโอลินมาเล่นด้วยอ่ะ แบบ ไม่เคยมางานดนตรีอะไรอย่างนี้มันถามว่ามันเป็นวงลึกไหมมันก็ลึกแหละครับแต่ว่างานเนี้ยมันเหมือนแบบเราไปฟังดนตรีซะมากกว่า แบบเครื่องดนตรีเลยอ่ะ
เอ้ยอีกอันเนี่ยที่รู้สึกว่าแบบทุกคนแม่งอินแล้วอันนี้ respect พี่หลิดเลยนะเว้ย พี่หลิดแม่งเหมือนเป็นฮีโร่ให้กับแบบเด็กๆน้องๆนักดนตรีอินดี้พวกเนี้ย ไม่รู้เรียกว่าอินดี้หรือว่านักดนตรี post rock หรือว่าอะไร พี่หลิดแม่งเหมือนเป็นไอดอลที่แบบ ทำให้ทุกคนอ่ะได้มีเวทีดีๆอ่ะคืองานมันอาจจะดูไม่ได้แบบ decorate อะไรเยอะ แต่เวทีอะไรเงี้ยมันก็มาตรฐานสำหรับ คนคนหนึ่งได้ขึ้นเวทีแบบนี้มันก็
แล้วอีกอย่าง
สนุกอ่ะ
ถือว่าผมมันนะผมไม่มันไม่เชิงสนุกแต่มันอ่ะมันตอนแบบตอนเล่นเขาเล่นกีตาร์ มา แบบ
ใส่เสื้อไอ้เหี้ย
แต่จริงๆแล้วงานอ่ะมันมี3วันเว้ยเราไปแค่วันแรกซึ่งมันเป็น intro จัดๆเลยเขาบอกว่าวันที่2วันที่3อ่ะงานมันแบบ มันมากวันแรกที่ผมไปมันเป็นวันศุกร์แล้วคนมันก็เลยแบบไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นั่นแหละแล้วก็ด้วยความหลุดโดนเยลลี่ กัญชาผมกับน้องก็ ขำกันไส้แตก
ก็เห็ดธรรมดาเห็ดอบแห้ง
มันเห็ดหลินจื้อพวกเนี้ย พี่เขาให้ผมกินอะไรไม่รู้แบบเป็นเยลลี่ขาหมีอ่ะแค่ขาหมีชิ้นเดียวอู้จังหวะนั้นน่ะผมหลุดอ่ะ อุ้ยผมซื้อช็อกโกแลตนี่อย่างนี้เลยแบบเต็มอ่ะแต่แบบพอขึ้นไปอ่ะ
นั่งหนักกว่าผมอีก
มึงเอาสายใหม่มาเลยเหรอคือแบบมึงสุดกว่ากูจังวะ
ก็คือรวมๆแล้วสนุกแล้วก็ที่ผมดีใจเว้ยเห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องชายว่าแบบตอนแรกมันไม่อยากมาเหมือนผมบังคับให้มันมาบังคับแบบขอให้มาเป็นเพื่อนอะแต่ตอนจบแล้วดูแบบเอ้ย happy แม่ง fulfill เนาะ
มันด้วยบรรยากาศด้วยมั้งงานมันก็เลยสนุกเพราะว่ามันไม่ร้อนมันอยู่บนเขาอะเออมันเย็นด้วยครับ มันก็ถือว่าสนุกอะสนุกสนุกเลยก็ถือว่าเดี๋ยว Progressor 6นะครับผมว่าผมจะชวนเพื่อนๆไป
ปีหน้าครับ Progressor 6ไม่พลาดผมไปแน่นอนแล้วก็จริงๆก่อน Progressor 6อ่ะถ้าใครยังไม่อยากแบบไปไกลไม่อยากเสียค่าบัตรแรงๆอ่ะวันที่14มกราเนี่ยที่เขาใหญ่ไปตามได้ที่เพจมหาเฮียทูไนท์มีคอนเสิร์ตอีกมี festival เล็กๆ แต่ว่าดนตรีก็คิดว่าศาสตร์เหมือนกันมันก็จริงๆอยากชวนเลยเว้ยว่าปีหน้าเจอกันได้ที่งาน festival พวกเนี้ยปีหน้าผมจะเริ่ม เที่ยวงาน festival เยอะขึ้นแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆ ของอาร์ตี้การชนกดูแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโออะไรอีกมากมายเนี่ยตามมาเรื่อยๆที่แบบไม่ได้ตลกนะถ้าใครอยากดูตลกก็ไปดูใน TikTok ใน Reel ใน Shorts ได้เหมือนเดิมแต่อันเนี้ยเราทำเพิ่ม มาแชร์ประสบการณ์แบบว่า
อยากได้เพื่อนๆด้วย
อยากได้เพื่อนๆใหม่ที่แบบเชี่ยชอบเหมือนกันไปด้วยกันเผื่อถ้าใครสนใจอยากไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ก็ทักมาจอย
ก็คอมเมนต์ ทักมาจอยกันได้ยินดีต้อนรับทุกคนเลยก็ประมาณนี้ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ARTY การชนกด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าจะพาไปโชว์อะไรก็ติดตามกันด้วยอ่ะใบ้เลยลงเลคือหลังจากจบงานที่ด่านช้าง
ลงเลลงเล
Progressor เนี่ย
โอ้
ขับรถไปชะอำต่อที่ลงเลแต่งานลงเลจะเป็นอีกบรรยากาศนึงละ
ใช่
festival เหมือนกันแต่ลงเลก็จะเป็นงานเด็กแนวหน่อย แต่งตัวกันเฟี้ยวๆมีสาวๆผู้หญิงก็จะแต่งตัวไปโชว์เซ็กซี่กันหน่อย
ชายหาดชายหาดอะ แต่ว่ามีสไตล์นะเป็นเก๋ๆของเขาอ่ะ
มีสไตล์ก็คือ Progressor เนี่ยเป็นชาวล็อก post rock ที่แบบอินดี้แนวเหมือนกันคนเที่ยวก็แนวแนวแต่ลงเลก็จะแบบจะ mass กว่าสนุกเหมือนกันแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยเดี๋ยว จะลงคลิปบ่อยๆแล้ว